<laughs> สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะครับผมเอาพี่น้องกินข้าวล้ำกันครับผม
ใส่มือบ่ได้เลย
เขากับไก่ต้มน้ำปลาผัดผักบุ้ง
เขาเจ้าลูกเขาบ้าน
เขาเลี้ยง <laughs> เขาบายเขาเลี้ยงกันเลย อีหัวหิวเขาสั่นเลย
อืม เหรอ
<laughs> นี่ว่า
กินมาตะบัด
แล้วไปกินข้าวมาจะบาด
เห็นว่า
อืม
อืมเว้ย
ก็ได้ไปหิวหมอมาให้แต่เก่าบ่เห็นเด้
ใส่สั่ง
ก็
เห็นว่า
แต่เก่าบ่หิวไปหิวหมอเลย ไปหิวเขาว่า
กินยังไงวะ
อืม โอ้ เนาะ
น้ำจิ้มรสเด็ด
ไปที่ล่ะ จับมันกินไปเลย เดียวนึง
ฝนตกจังพิบูล
อืม
เอาสอนขึ้นหลายแท้ไม่ได้ใส่สอน
ครับ
ขั้นนี้บ่ทำเห็ดแก้วมาก
ครับแตงก็มีหมึกแตงครับก็
สอนอันนี้เลย
มันเอามาสวดเด้มบ่เมื่อ
เรื่องหันนี้ แล้วก็ไปล้าง
เราจะมาว่างใส่อันนี้ไหมบอก
เราปรุง
แกงก็ ตอน
เอาเลยเอาเลย
เจ้า
กรอบนอนใหม่เนาะ
อืม อืม เอาบ่
อืม
<laughs> อยากใจเพื่อน
น้ำท่วมที่พญาจำเป็นพัฒนา
ครับ
น้ำบุ้ง
พญาหยอดไปจะเลือกมาจะเลือก
ไฟบแดงดอก แซ่บบ่แซ่บ เปล่า
แต่อีน้องบิวมาเขามันไปมาเขาเจ้าพูดแม่มันอยู่
<laughs> มาเบล
กูก็บอกมันเนาะ ทั้งเขียวหรือทั้งดำแม่เฮามันว่าทั้งเขียวตัว แล้วกูบ่ได้หุงข้าวมาเขาจะเสือ
เออ
มันน่ะหมดเบิ่งเม็ดมันนำมาทำ สงสารมันเบิ่งเม็ดนำ
เออ
มันมาไป ตอนเช้ามาหนึ่งบ่นี่
อืม มาเบิ่ง เบิ่งก็ได้ไปหนึ่งเบิ่งมันบ่สุก แล้วหูอยู่เขาเนี้ยก็
เอาน้ำมันก็แซ่บไปเลยล่ะ
ถ้าเลยไม่ห่อไก่ต้ม
แซ่บนะมันเปื่อยดีนะครับเนาะ
เออ
มันก็ทำกินมันก็เปื่อย
ไก่ต้มน้ำปลา เพิ่มปลาน้อยเดียว
ผัด มันบุกบุก
ไก่ต้ม
ไฟดำ
น้ำดำก็ว่าซั่นเนาะ
น้ำน้ำดำ
อืม
สงสัย บางแจง
เตียงผู้ปอมได้ละปลูกเองเนาะ
งาม
ปลูกบักถั่วมันเหลืองหมดแล้วว่า แล้วเอิ่มใส่ คนเก่าเลยเว้ย
เอาแล้ว
อืม
แบงนี่มาใหม่แล้ว
โตเข้ามาจริง
เจ้ามือวัว
ๆแล้วอยู่เขาที่แม่นบ่
มาเนาะ